Match found เฮ้ย มีคนโอเมนด้วยว่ะคนเล่นโอเมนด้วยว่ะ
โอเมนนะโอเมน
แม่งวางได้เลยว่ะ ไม่มีเพื่อน
โอ้ย เหยียดแม่ลูกโม่ไง เฮ้ยมันมีมันมีตรงเมื่อกี้ทางเข้านะ
เฮ้ย ไปเลยเหรอ โหดไปไหนอะ
โหดดีโหดดี
โอ้ยโอ้ยโอ้ยล้มเลยอะ
เฮียศพศพแม่งปิวมาเลย
เฮ้ย Sheriff
เฮ้ย Sheriff เว้ย Sheriff อ่ะแต่กูไอ้สัส
เลยดีกว่า Viper แม่งเก็บหมดเลยว่ะ
เหี้ยแม่ Viper ว่ะ
เฮ้ย เหลือเราสองคนว่ะเพื่อน
ใช่เหรอ
เออย่อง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  ใช่ อุ้ย โอ้โหไม่เอาดีกว่า เฮ้ย
ต้องเอาแล้ว ไอ้เหี้ย
หลังพักหลังนี่มันเริ่มเข้าบีบ่อยนะ
เออกูกลางกำแพงแม่งเลยสัตว์
มีมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เบียร์นะ
เออ
เฮียเฮียเฮีย เฮ้ยลบลบลบไอ้สัตว์
โอ้โห โอ้โห
ไอ้เฮียฟิล
อือหือ
มึงรู้จักคลัชเปล่า
เฮ้ย คลัชว่ะ เฮ้ย วางหรือวางอยู่ วางอยู่ เฮ้ย ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
โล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 
หัวหัว โอ้โห ได้อยู่อะ
โอ้โห Viper ทีมเราเกือบเท่เว้ย กระสุนหมดไอ้สัตว์
กูเห็นหัว ไอ้เหี้ยมันยิงตรึดตรึดนี่หว่าไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเอ้ยกูนึกว่ามันจะจะรัวไอ้กูไอ้สัตว์
ตรึ เยี่ยตรึ
มันยิงตรึดตรึด ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ยังไง
โอ้ โอ้มันยิงตรึดตรึดอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
โอ้โห
ขอฮิวเลย ระเบิดมันเด้งนะเว้ยมันระเบิดหนึ่งลูกแล้วมันจะมีลูกย่อยๆเพิ่มอีก
เอ้า
โอ้ควายเอ้ยเดินไปให้โดนอีก
เฮ้ยโหเข้าเข้าเข้า
เฮ้ย
โอ้โห เอากล้องกูอยู่นู่นเฮ้ยเอ้ย อ้าว
กูกูมาแต่ช้อปปิ้งไอ้สัส
<laughs>
ลองเลส
Last player standing.
อืมเฮีย โหกูกูยิงเจ็ตกูยิงเจ็ตกูยิงไปเก้าเก้าเพื่อน
โอ้โหโดนโดนทุกทางไอ้เหี้ย
เฮ้ย defender ว่ะ
จัดไปเพื่อนสิบสองแต้ม Defender
Last player standing.
ไอ้เฮียหลังโอ้จะบอกเจ็ตก็บอกไม่ได้ แต่ไม่ได้รู้ละ
โดนสองข้าง ทำไมมีกล้ามขึ้นมามึงเห็นปะอ้าว เดี๋ยวกูโยนกล้องก่อนจะรู้เดี๋ยวมึงออกยังออก
เฮ้ยมันวางแล้วนะ
เฮ้ย
Spike planted.
อืม โลโล Phantom ไม่ใช่ Phoenix Phoenix อือไปเลยเพื่อนเหลือสามตัว เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน
กูไปไม่ได้อีกไอ้เหี้ย
One enemy remaining.
ยิงยิงยิง กู้เลยกู้เลยไปกู้เลย
ไอ้เหี้ย
กู้เลยเพื่อนกู้เลยเพื่อน ไม่ทันแล้ว
โหไม่ทัน
เฮ้ยศูนย์จุดศูนย์สอง ศูนย์จุดสองสอง Oh my god <laughs> Oh my god
โอ้โห อยู่กับความเชื่อจริงๆเหรอเมื่อกี้
โอ้โหความเชื่อว่ะ พี่ตูนได้บอกไว้เอ้าซื้อปืนผิดเฮียลูกสอง
ขายได้ขายได้
ขายได้เหรอ เฮ้ย ยาดลูระบบขายปืน โอ้โหไม่ต้องทำแล้วมาหากินน่ะ
<laughs>
ขายปืนอยู่เนี้ย ไอ้ Phoenix มัน เอ เอฟ เค อีกแล้วเพื่อนมันหลุดไปแล้วด้วย
เว้ ย
มันเล่นแทนได้วะแบบเคาน์เตอร์เงี้ยเป็น bot เอ้ยหนึ่ง kill โอ้หนึ่ง kill เอ้ยตรงกลาง Phoenix Phoenix
ไอ้เหี้ยไม่โดนได้ไงวะ
ใจเย็น ใจเย็นเพื่อนเอ้ยขวาขวา หิวหิวหิวเออ ใช่ กูไปแล้วเพื่อน เจ็ดเจ็ดตรงกลางเพื่อน สูงไหมสูง ไหมสูงไหม
Thirty seconds left. One enemy.
เอ้ยคมจัด มึงเหลือคนเดียวเนี่ยไอ้ Phoenix ไม่อยู่
Last player standing.
ไอ้ เป็นไร ว่าแต่คนอื่น
<laughs> เป็นไร
ไอ้เหี้ยกูลืม
เฮ้ย
เอาเหี้ยเจ็บแม่ ก็มึงเล่นจบไปแล้ว
จัดไปดิ มึงดูขวาบนเพื่อนดูขวาบน
เฮ้ยขวาบนว่ะ
ขวาบนเก็บไปสามอ่ะเพื่อน เป็นไง มันมาสามคนแต่กูการคนเดียวเป็นไงโอ้ช็อตแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆโม้หน่อย
One enemy remaining.
โอ้โทษเทพจังวะครับพี่นิวเอ้ยพี่ปิง
พี่นิวอ่ะ
ธรรมดาครับน้อง
โอ้โห กูไปเอเหรอเนี่ย เฮ้ยมันเข้ามา
ใช่แม่งดันมาเลย
Get out of my way!
เฮ้ยระวังระเบิด
หลังหลังหลัง อือหือ
Last player standing.
ยิงมั่วเลยเพื่อนกู เออเออ
โอ้โหเดินยิงด้วยไอ้สัตว์
เอาเหี้ยนี่ก็ยิงมั่วเหมือนกัน โอ้โหเอ้ยคนกากยิงกันไอ้สัส <laughs> เอ้ยยิงลงคมจัด กำแพงตรงนั้นก็นะไอ้ตรงบันไดนะมึงดูขวา
กำแพงกำแพงหมดไอ้เหี้ย เออแล้วกูมีชุบนี่หว่าไอ้สัตว์ไม่เป็นไร
อ้าว
คนเดียวก็เอาอยู่
เดี๋ยวลูกคนเดียวก็เอาอยู่ รีโหลดก่อนไหมเพื่อน
<laughs> โอ้โหแล้วมันมา
ไอ้เหี้ย เอ้ยกลางเพื่อนต้องกลางแล้ว
กลางแล้วเราไอ้เหี้ยตานั้นไอ้เหี้ยฟินิกซ์มันยิงตายแล้วมันชนะได้อยู่
มีมีเสก ตรงกลางแหละประตูกลางอ่ะ
เลสอะ เฮ้ยมึงจะมาบล็อกกูทำเหี้ยฟินิกซ์ไอ้แม่เย็ด
กูเข้ากลางแล้วเพื่อน
ข้างหลังมันเข้านี่
เฮ้ย เอาสไปร์หล่นไอ้เหี้ย จะรู้มีชุบปะ
อืมสไปหล่น ไอ้เหี้ยไกลๆ
Last player standing.
โอ้โห
One down.
ไกลจัดเลยยิงไม่ได้
Cage triggered.
Everything is up to you man. ระวังนะกูโดนยิงไกลๆนะตรงเนี้ย
One enemy remaining.
เย็ดโด ไกลอยู่เพื่อน
Thirty seconds left.
I have retrieved the spike.
run เพื่อน run ทันไหมเนี่ย
Ten seconds left. Fire in the hole!
โดดแล้ววางแล้วมัน ไอ้ฟิล
Defenders win.
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูโลกกูโลกกูนึกว่ามันต้องหยิบขึ้นมาแล้วกดคลิกซ้ายไอ้สัตว์เอ้ย
มึงทำเหี้ยอะไรอะ
ไอ้สัตว์เอ้ย
เหี้ยฟิลโลกจัดอะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยแทงไปสองทีเลย
เหี้ยมึงโลกอะ มึงโลก ไอ้ฟิล